วันนี้มาถึงก็เอากันเลยครับ <laughs> ไม่ต้องรอ ลุย <laughs> ติดโซลาร์เซลล์ และหนึ่งอย่าง โซลาร์เซลล์ติดถาวร อันนั้นก็มีดวงหนึ่งนั่นนั่นดวงหนึ่งยายเขาแกะซิงค์มาซื้อจาก ติ๊กต็อก เออ ก็ดูก็ใช้ได้นี่หว่าอ้วน ฮะ
ไม่รู้มัน
ไม่กองแกงหรอกแต่แกระวังมือนะ มันจะบอบบางหน่อยนึง
มีถุงมือมาให้ด้วย
เออ ก็มันบอกว่ากูจะบาดมึงแน่ บางจัด ชั่วโมงผ่านไปประกอบวงกบได้แล้วครับตีตะปูด้านข้าง ต้องตีนะครับ ตะปูด้านข้างเนี่ยตลอดเลยครับ ตลอดอัน เพราะว่าเดี๋ยวเชื่อมกับปูน อันนี้ส่วนยาย ยายเขาประกอบซิงค์ครึ่งชั่วโมงแล้ว ซิงค์ติ๊กติ๊กตัก โคตรบางอะ <laughs> บางจนสุดใจอะ สุดลึกอะ บางอะ <laughs> ให้น้ำครับบ่อมันแห้งครับ อันนี้ฟาง ขึ้นมาก็พี่เขาก็มาตัดหญ้าให้แล้วครับ เรียบร้อย แล้วก็ เออ ให้พี่เขาเนี่ยครับบ้านพี่เขา รบกวนให้เขาช่วยดูแลหน่อย ปล่อยน้ำละ <laughs> เราเดือนหนึ่งมาที น้ำแห้งครับ น้ำแห้งขอดเลย โอ้โหสภาพน่าสงสารมากอะปลาเปอร์ไม่รู้เป็นไงบ้างไม่รู้ นั่นครับอันนั้นโอวัลตินเขาชื่อโอวัลตินเขาเฝ้าบ้านทุกวันครับ แต่ต้องมีค่าจ้างนะมาทีก็ไก่สับทีนี่ครับติดละรุ่นสองครับ นี่ต้นอะไร จำไม่ได้ครับต้นสูงเนี่ยเนี่ยแถวสองผมปลูก กฤษณาครับพวกนี้ติดละ ติดแล้วครับอันนี้ไม่ได้รดน้ำนะ ปล่อยธรรมชาติเลยครับไม้ป่าเนี่ยติดหมดแล้วครับเนี่ยแถวสอง ติดชื่นใจจังอันนี้พยุงครับนี่พยุง อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รดน้ำให้หน่อย นี่ต้นสักครับแถวหนึ่ง มันแล้งครับมันแกน นี่ครับกฤษณา ไม่รู้มีอะไรบ้างมีกฤษณามีพยุงมีอะไรเงี้ยนี่ครับ ติด แต่แถวนั้นสลดหมด นั่นนะ นั่นพยุงครับ อันนี้ต้นสักก็โตแล้วดูเงาเงาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดครับเดี๋ยวลดให้ บางทีไอ้ฝุ่นนะครับ ฝุ่นมันเข้าไป ต้นกล้วยครับฝุ่นมันเข้าไปตรงใบก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนอื่นเขาก็ปลูกปล่อยนะ เขาก็ยังไม่ตายกันนะแต่ผมก็ไม่ตายนะแต่มันอันนี้มันผ่านไปสองปีแล้วอะ ได้มาแค่เนี้ย อันนี้หลังคานี่ก็มุงจากคลิปแล้วครับ เนี่ย <laughs> ยายตั้งวงกบกัน เออเอาเว้ยไปยืนเป็นนางแบบเลยยายกู <laughs> ในช่างใหญ่เขาก่ออีกแกก่อข้างประตู <laughs> ไอตัวระดับเนี่ยครับคือระดับ ที่เราจะ ไออะไรนะวางวางโครงอลูมิเนียมครับมันระดับนี้พอดีมันจะไปเท่ากับหัวหัวของไอ ไออะไรนะหลังวงกบไม้พอดี มันมันใช้บล็อกก้อนหนึ่งไม่ได้ครับมันเลยต้องใช้ก่อแบบเฉียงแบบเนี้ยครับ มันถึงจะวางไอ้โครงหน้าต่างได้อลูมิเนียมนะครับ โอเค ยายเขาทำยังไม่ถึงไหนเลยอะยายอะ ของผมเสร็จละแถวหนึ่งนี่เรียบร้อยแหมสวยงาม เดี๋ยวพอแห้งปุ๊บเดี๋ยวก็ตั้งตั้งโครงไม้รับเนี่ยครับ ตั้งโครงไม้ค้ำไอ้ วางโครงหน้าต่างมันจะพอดีครับ หน้าต่างอลูมิเนียมนะจะพอดีสองบานตรงเนี้ย เดี๋ยวจะไปก่อตรงนู้นข้างหลัง อู้ย
ดูนายช่างใหญ่เขาก่อนนะคะ
เอามือจ้ำเอาอ่ะ เล่นเล่นมือขี้แล้วเนี่ย แสดงว่าไปแล้วเรียบร้อย
อ้าวฝีมือตรงนี้ได้อยู่นะสวยอยู่ อืม
ช่างใหญ่รั่วแล้ว วันนี้ยายล้างแล้ว ได้แค่นี้ละ
อืมไม่ใช่ก็เดี๋ยวรอบต่อไปมันจะได้ไม่กัน
เย่ เย่ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยชิบหายเลย แม่งหนี ได้ได้ดิ่ง อะไรนะหนีแนวนอน เอ้ย เหนื่อย ถ้ามีตังค์จ้างเขาเหอะ <laughs> เดี๋ยวจะตั้งข้างนี้อีกวงกบไอ้อะไรนะหน้าต่าง โอ้โหแม่งเหนื่อยจริงๆว่ะ เขาก็ตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ช่วยให้ให้เนี่ยครับ ข้างบ้านเขาช่วยตัดหญ้าดูแลหญ้าหน่อยเพราะไม่มีเวลา มัวมาทำเนี่ยแหละ อันเดเป็นรูปเป็นร่างละ <laughs> เออเว้ยพอใส่เนาะพอก่อผนังนิดนึงวงกบนิดนึงก็ดูเป็นบ้านแล้วเว้ย <laughs> ตั้ง หน้าต่างอีกชุดยายก็ก่อไป นี่ตั้งเรียบร้อยละด้านหลัง ได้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  ผนังนี่ล้มอุ๊ยโอ้เกือบไปแล้วเว้ย นี่นี่ ที่ต้องแก้ไข ตรงเนี้ยล้มเยอะเลย
ปีใหม่แล้วอะไร จะได้กลับบ้านหาพ่อหาแม่อะไร
เพลงเขมรเนี่ย
ดังมากเพลงนี้
ก็ขนาดไอ้ไอ้แจ๊สชวนชื่นน่ะยังเอามานี่เลยอ่ะ
เขาบอกไอ้แจ๊ดร้องเหมือนมาก
เออเอามา cover มีมีทั้งภาษาของมันแล้วก็มีทั้งภาษาไทยด้วยนะ โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> เออเว้ยก็ได้ละ เออผนังตรงนี้ล้มไปหน่อยแต่ก็โอเคละเดี๋ยวเดี๋ยวปรับก่อนติดไอ้ ไอ้ไอ้เหลี่ยมพลาสติกสำเร็จนะครับ เดี๋ยวก็ ค่อยๆปรับไป อันนี้ก่อได้ขนาดนี้ละ ยายเขาก็ดูทำสวนเขา เขาเสร็จแล้วเขา อุดซอก ได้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  ได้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 นี่ก็ก่อขึ้นมาได้เยอะละ อืมก็พอได้ครับพอได้ขอให้ฉาบได้อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ไอ้มุมเนี้ยเดี๋ยวต้องดิ่งครับดิ่งเชือกไว้ละ ดิ่งเชือกไว้ละ สองข้าง แล้วเดี๋ยวต้องไล่ใหม่มันล้มครับลืม ลืมเช็คดิ่งไหม ไอ้บานนี้ก็เกือบไปแล้วนะครับบานหน้าต่างบานเนี้ยอันดียายเขาทักบอกมันเอียงเอียงโอ้ยรีบปาดทิ้งออก ปรับใหม่แนวนอนหนีเอียงจริง ใช่ไหมนายช่างใหญ่โตโน่โอ้ Entertainment Complex <laughs> ยายบอกไม่ไหวแล้วกูขอนอนสักงีบก่อนแดดจัด เออพักกันพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวไปนอนบ้าง ซิงซิง TikTok ครับแปดร้อยกว่าบาททั้งชุด การก่อสร้างต้องสะเทือนนะครับ <laughs> นายช่างใหญ่ <laughs> นายช่างใหญ่ครับก่อเองแล้วครับ
อยากพอไหม
ไหนได้ละได้ละ เช็คเช็คแนวได้ขึ้นยืนสูงอะแกต้องขึ้นไปยืนสูงข้างบน แกเห็นแนวเชือกเหรอ นี่ครับไปได้เยอะละวันนี้กะให้ได้มากที่สุดอะก่อนพรุ่งนี้จะกลับ อุ้ยห่างไปห่างก้อนไป อ่าได้ละค้อนตอกนิดนึง ค้อนตอกไล่นิดนึง ไล่แนวได้ขอถ่ายสักหน่อยเถอะเนี่ยเรายายเนาะ ต้มยำไก่บ้านหืมรสชาติผัดชาทะเลรวมมิตร ยายว่าไงอร่อยไหม อือหือ
เปรี้ยวได้ใจ
โอ้โหนี่ confirm นี่ นี่ confirm
เปรี้ยวได้ใจ
อืมมาอีกอันละนี่
มาแล้ว
ผัดอะไรนะผัดน้ำมันหอยถั่วฝักยาวหมูกรอบเขาบอกร้านบอก ไม่เคยเห็นอ่ะจัดให้ มา ลุยขอสักดอกเออเนี่ย อืมเปรี้ยวเผ็ด ว้าว อืม โดนขออีกสักดอกปลาหมึก ผัดชา ทะเล เอาเขาไม่หั่นขาดให้ ยายเขาชอบด้วยปลาหมึกอะ เอามาสองอันเดี๋ยวยายด่า อืม
หมดเรียบร้อยนะครับนี่ เออสองเส้นไว้เดี๋ยวว่างๆก็จะมาใส่เพิ่มอีกนู่นนะครับสี่ด้านเลยเรียบร้อยจ้างเขาครับ ไม่ได้ทำเองจ้างเขาสามพันครับค่าแรงค่าของของเราประตูที่ผมทำเองเออสวยใช้ได้ที่ผมทำเองนะประตู นี่ โอเค